อย่ามาแต่งงานกับชาวตุรกีเพราะว่าค่าเงินต่ำมาก ขออู้เรื่องนี้แหน้อยเตอะ เราอ่านเจอคอมเมนต์แบบนี้เยอะมากนะคะ ที่บอกว่า อย่ามาเอาผัวประเทศตุรกีเลยเพราะว่าค่าเงินมันต่ำ ขออนุญาตมาพูดถึงเรื่องนี้เลยแล้วกันค่ะ มันคันแขวซะเหลือเกิน <laughs> ขอแบ่งออกเป็น 3 ประเด็นหลักๆนะคะ กับหัวข้อเรื่องค่าเงินต่ำ 1คือเรื่องเศรษฐกิจ เศรษฐกิจประเทศตุรกีตกต่ำลงจริงๆค่ะ เพราะว่าค่าเงินตุรกีมันสูญเสียมูลค่าไปเยอะมากๆ ถ้าเทียบกับอดีต แล้วอีกอย่างหนึ่งคือของที่ตุรกีเนี่ยราคาคือพุ่งสูงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่าครองชีพสูงเลย มันก็เลยทำให้คนที่มีรายได้ขั้นต่ำเนี่ยมันใช้ชีวิตที่คุณภาพชีวิตไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อันนี้คือเรื่องเศรษฐกิจ ถ้าคุณบอกว่าเศรษฐกิจอะประเทศตุรกีไม่ดีเพราะว่าค่าเงินอะสูญเสียมูลค่าเยอะมาก ถูกต้องค่ะอุ๊ยอันนี้ไม่ติดใจเลย เพราะว่าดิฉันก็คิดเหมือนคุณ ทุกวันนี้ด่ารัฐบาลแซะรัฐบาลอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะเนี่ยแหละเหตุผลเนี่ยแหละ 2 เรื่องงาน ถ้าคุณบอกว่า ถ้าจะมาทำงานต่างประเทศอะอย่ามาประเทศตุรกีเลย ค่าเงินเขาถูกมันไม่คุ้มกัน ก็ถูกอีก เนี่ยเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยอีกแล้ว นี่ก็อยากจะแนะนำเหมือนกันว่าถ้ามาตุรกีถ้าทำงานอยากจะให้ทำงานรับเงินเดือนเป็นดอลลาร์ด้วยซ้ำเพราะว่าค่าเงินอ่ะมันสูญเสียมูลค่าไปทุกๆวันเนาะแต่ว่าให้ไปประเทศอื่นน่าจะคุ้มกว่า อันนี้ก็ถูกไม่เถียง <laughs> คือความจริงค่ะ แต่สิ่งที่ไม่เห็นด้วยคืออย่ามาแต่งงานกับหนุ่มตุรกีเลยค่าเงินเขาต่ำมาก เดี๋ยวนะ คุณไปเอาชุดความคิดแบบเนี้ยมาจากไหน สกุลเงินของแต่ละประเทศนะคะ ไม่สามารถตัดสินศักยภาพการเงินของผู้ชายได้ค่ะนะคะอย่าเพิ่งมาดราม่าหรือว่ามาแบบทัวร์ลงดิฉันเด้อผู้ชายเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องเงินอะมันตัดสินที่ค่าเงินสกุลเงินไม่ได้ มันตัดสินที่มูลค่าของเงินที่เขามีในกระเป๋าที่เขามีในบัญชีของเขาต่างหาก ต่อให้เขาอยู่ในประเทศที่สกุลเงินของเขาตกต่ำซะเหลือเกิน แต่เขาหาเงินเก่ง เขาหาเงินเก่ง เขาหาเงินได้ เขาหาเงินได้เยอะกว่ารายจ่ายที่เขาใช้ในแต่ละเดือน จนถึงขนาดสามารถ support คุณได้ให้อยู่บ้านได้สบายๆ เปย์ง่ายจ่ายคล่อง แค่นี้จบ เห็นไหมคะ คุณเห็นความแตกต่างไหม กับคำที่บอกว่าประเทศตุรกีค่าเงินต่ำ อย่ามาเอาผัวคนตุรกีเลยลำบาก กับประเทศตุรกีนะค่าเงินต่ำนะ แต่ถ้าคุณเจอสามีที่เขาหาเงินได้เก่ง อันนั้นคือ ไม่ต้องมากังวลเรื่องค่าเงินแล้วค่ะ ทุกวันนี้ที่ออกมาบ่นออกมาแซะประเทศตุรกีเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจอะเพราะว่าของมันแพง รายรับของรายรับขั้นต่ำเนี่ย มันไม่ balance กับรายจ่ายราคาตามท้องตลาด แต่ถามว่ามันเป็นปัญหากับครอบครัวดิฉันไหมไม่ค่ะ เพราะว่าสามีดิฉันหาเงินเก่งนั่นเองนะคะ นั่นแหละ อย่าไปตัดสินคนอื่นเขาแบบนั้น อย่าไปบอกว่าค่าเงินต่ำไม่อยากมาเป็นมาดามตุรกี มึงเชื่อกูเถอะ ต่อให้ค่าเงินมันต่ำแต่ถ้ามึงได้ผัวรวยอ่ะ มึงก็จะเป็นเมียเขานั่นแหละ มึงก็จะมาเอาผัวคนตุรกีนั่นแหละ แต่ประเด็นว่าคุณไม่เจอไง เนี่ยขออนุญาตพูดคำหยาบนะคะ ประเด็นคือคุณไม่เจอคนที่เขาหาเงินเก่งหรือเปล่า หรือประเด็นคือคุณไม่เจอคนที่มีเงินมูลค่าสูงในบัญชีหรือเปล่า แต่ละคนมีความพึงพอใจไม่เหมือนกันหรอก คุณอาจจะความต้องการสูงหน่อย ถ้าสาวๆอยากจะหาเงินอะไรขนาดนั้นเหมือนสมัยเมียฝรั่งสมัยก่อน อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน อย่าไปหาบูบี้เขาเด้อ ห่ามึงเอ้ย เออ นั่นแหละ อย่ามาทัวร์ลงฉันนะ อันนี้คือมาแลกเปลี่ยนความคิดให้ฟังเฉยๆ ว่าถ้าเรื่องเศรษฐกิจอะถูกต้อง เห็นด้วยว่าเศรษฐกิจมันต่ำ เออ ถ้าพูดถึงเรื่องทำงานเห็นด้วยไม่ต้องมาตุรกี เพราะว่าค่าเงินมันสูญเสียมูลค่า ให้ไปประเทศอื่นคุ้มกว่า แต่ถ้าจะมาตัดสินว่าอย่ามาเอาผัวตุรกีเพราะค่าเงินมันตก ไม่ใช่นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ